เอนไซม์เรื่องที่หนึ่งนะครับ คือเรื่อง definition and property of enzyme ความหมายและคุณสมบัติครับ ความสำคัญต่อกระบวนการทางชีวเคมีต่างๆนะครับ รวมถึงการย่อย การเผาผลาญ ดี เอ็น เอ การจำลอง และการหายใจระดับเซลล์ อายุของพันธะเปปไทด์ในสารละลายน้ำเมื่อไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ปี เอนไซม์ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทางชีวภาพ โดยเร่งปฏิกิริยาเคมี เอนไซม์ส่วนใหญ่เป็นโปรตีน กลุ่มโมเลกุลเร่งปฏิกิริยาขนาดเล็ก ไม่ใช่โปรตีน ไรโบไซม์ ดีออกซีไรโบไซม์ เอนไซม์ส่วนใหญ่ที่รู้จักมีลักษณะเป็นทรงกลม เอนไซม์มีโครงสร้างสามมิติ คุณสมบัติในการเร่งปฏิกิริยาเอนไซม์ในปริมาณเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะย่อยโมเลกุลขนาดใหญ่ให้กลายเป็นโมเลกุลขนาดเล็กลง หรือรวมโมเลกุลขนาดเล็กสองโมเลกุลเข้าด้วยกันเพื่อสร้างโมเลกุลขนาดใหญ่ เอนไซม์ไม่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาและไม่มีอิทธิพลต่อทิศทางของปฏิกิริยา เอนไซม์ช่วยเร่งปฏิกิริยาเท่านั้น แม้ว่าเอนไซม์จะส่งผลต่ออัตราของปฏิกิริยาทางชีวเคมี แต่จะไม่เปลี่ยนแปลงหลังจากเกิดปฏิกิริยา ต่อมาความจำเพาะนะครับ เอนไซม์มีการทำงานที่เฉพาะเจาะจงมากโดยทำปฏิกิริยากับสารตั้งต้นเฉพาะเท่านั้นกับเอนไซม์ชนิดหนึ่ง เอนไซม์ยังมีความจำเพาะต่อปฏิกิริยาประเภทหนึ่งโดยเฉพาะอีกด้วยครับ ต่อมาการกลับคืนได้นะครับ ปฏิกิริยาส่วนใหญ่ที่เร่งปฏิกิริยาด้วยเอนไซม์สามารถกลับคืนได้ แต่มีเพียงไม่กี่ปฏิกิริยาเท่านั้นที่ไม่สามารถกลับคืนได้ ในบางกรณีเอนไซม์ที่เร่งปฏิกิริยาไปข้างหน้าและย้อนกลับอาจจะแตกต่างกันครับ ต่อมาความไวของอุณหภูมินะครับ เอนไซม์มีความไวต่อความร้อนและอุณหภูมิมาก กิจกรรมของเอนไซม์จะเพิ่มขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น แต่จะเพิ่มขึ้นเพียงในระดับหนึ่งเท่านั้น เอนไซม์จะไม่ทำงานเมื่ออุณหภูมิต่ำมากครับ ความจำเพาะต่อค่า พี เอช หรือความเข้มข้นของไอออนไฮโดรเจนครับ เอนไซม์มีความจำเพาะต่อความต้องการ พี เอช ของมัน เอนไซม์บางชนิดจะทำงานได้ในค่า พี เอช ที่เป็นเบสสูงกว่า เจ็ด เอนไซม์บางชนิดจะทำงานได้ในค่า พี เอช ที่เป็นกรดต่ำกว่า เจ็ด เอนไซม์บางชนิดจะทำงานได้ในค่า พี เอช ที่เป็นกลางครับ หัวข้อที่สองนะครับ Classification of Enzyme เป็นการจัดประเภทของเอนไซม์ครับ ชื่อเอนไซม์ เอนไซม์มักจะลงท้ายด้วยเอส ตัวอย่างเช่น เร่งปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของซูโครส ซูเครส ชื่อเอนไซม์อธิบายหน้าที่ของเอนไซม์ ตัวอย่างเช่น ออกซิเดส เร่งปฏิกิริยาออกซิเดชัน ชื่อสามัญเช่น เปปซินและทริปซิน ดังนั้นชื่อเอนไซม์จึงอธิบายทั้งสารตั้งต้นและหน้าที่ ตัวอย่างเช่น แอลกอฮอล์ดีไฮโดรจีเนส เอนไซม์ได้รับการจำแนกประเภทเป็นหกกลุ่มฟังก์ชัน บวกหนึ่ง การจำแนกประเภทตามหมายเลข อี ซี โดยสหภาพชีวเคมีและชีววิทยาโมเลกุลระหว่างประเทศ ไอ ยู บี เอ็ม บี ครับ อี ซี หนึ่ง ออกซิโดรีดักเตส ปฏิกิริยาออกซิเดชันรีดักชันดีไฮโดรจีเนส เร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันรีดักชันที่เกี่ยวข้องกับไฮโดรเจนออกซิเดส เร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันโดยการเติมออกซิเจนลงในสารตั้งต้นครับ ปฏิกิริยาการถ่ายโอนของกลุ่มฟังก์ชันทรานอะมิเนตเป็นตัวเร่งการถ่ายโอนของกลุ่มอะมิโนไคเนตและเป็นตัวเร่งการถ่ายโอนของกลุ่มฟอสเฟตครับ ต่อมาปฏิกิริยาที่ใช้น้ำในการทำละลายพันธะเคมี ไลเปสเร่งปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของไขมัน ต่อมาโปรตีเอสเร่งปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของโปรตีน ต่อมาอะไมเลสเร่งปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของคาร์โบไฮเดรตครับ ต่อมาปฏิกิริยาที่กลุ่มฟังก์ชันถูกเพิ่มหรือลบออกโดยไม่ใช้ไฮโดรไลซิสครับ ดีคาร์บอกซิเลสเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการกำจัดกลุ่มคาร์บอกซิล ดีอะมิเนซิสเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการกำจัดกลุ่มอะมิโน ดีไฮเดรซิลิกเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการกำจัดน้ำครับ ต่อมาเป็นปฏิกิริยาที่สารประกอบถูกแปลงเป็นไอโซเมอร์ของมันนะครับ ไอโซเมอเรสเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการเปลี่ยนอัลโดสเป็นคีโตส มิวเทสเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการถ่ายโอนหมู่ฟังก์ชันจากอะตอมหนึ่งในสารตั้งต้นไปยังอีกอะตอมหนึ่งครับ ต่อมานะครับ ปฏิกิริยาที่เกิดพันธะใหม่ ระหว่างคาร์บอนและอะตอมอื่นเป็นพลังงาน เอ ที พี เป็นสิ่งจำเป็นครับ ซินเทเสสเร่งปฏิกิริยาเพื่อสร้างโมเลกุลขนาดใหญ่ขึ้นครับ ต่อมาคาร์บอกซิเลสเร่งปฏิกิริยาการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์โดยใช้ เอ ที พี ครับ เอนไซม์ทั้งหมดในกลุ่มนี้ทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยาการถ่ายโอนไอออนหรือโมเลกุลผ่านเยื่อหุ้มเซลล์หรือการแยกตัวภายในเยื่อหุ้มเซลล์ทรานสโลเคสที่รู้จักกันดีที่สุดคือ เอ ที พี ซินเทสซึ่งเมื่อปั๊มโปรตอนครับ เอนไซม์แต่ละตัวมีหมายเลขการจำแนกประเภทซึ่งประกอบด้วยตัวเลขสี่หลักนะครับ ตัวอย่างเช่น อี ซี หนึ่ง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  หมายเลขหนึ่งตัวแรกนะครับก็คือคลาสหลัก หมายเลขหนึ่งตัวที่สองก็คือคลาสย่อยที่ออกฤทธิ์ต่อกลุ่ม ซี โอ ขีด โอ เอช ของผู้ให้ครับ หมายเลขที่หนึ่งตัวที่สามนะครับก็คือคลาสย่อยย่อยบ่งชี้ว่า เอ็น เอ ดี บวกหรือ เอ็น เอ ดี พี บวกคือตัวรับ หมายเลขที่หนึ่งตัวที่สี่นะครับหรือตัวสุดท้ายคือหมายเลขซีเรียลเฉพาะแอลกอฮอล์ครับ